กาลครั้งหนึ่งเมื่อสองวันก่อน ทางสถานีตำรวจได้เกิดเหตุวุ่นวายอย่างหนัก เนื่องจากมีคนแจ้งความเรื่องคนหายไปจำนวนมาก จากการตรวจสอบของตำรวจแล้วพบว่าผู้ที่สูญหายนั้นมีจุดเชื่อมโยงกัน นั่นก็คือก่อนที่ผู้คนเหล่านั้นจะหายไป พวกเขานั้นได้เข้าไปยังแมนชั่นแห่งหนึ่ง จากการสันนิษฐานแล้ว คาดว่าอาจมีฆาตกรหลบซ่อนตัวอยู่ในแมนชั่นแห่งนั้น ทั้งนี้ทางสนจึงได้ส่งอาสาสมัครไปตรวจสอบในแมนชั่นแห่งนั้น และความจริงกำลังจะเปิดเผยในวันนี้นี้นี้ เนื่องจากว่าทางตำรวจนั้นมีกำลังพลไม่พอเนื่องจากต้องไปต้อนรับท่านผู้นำ เราเลยมีหน้าที่มาตรวจสอบความจริงเอง จากคดีเขาบอกว่ามีผู้คนสูญหายเมื่อมาแมนชั่นแห่งนี้ใช่ไหมอ่าแล้วตำรวจก็ยังคาดการณ์ว่าแมนชั่นแห่งนี้อาจจะมีฆาตกรอยู่ ซึ่งฆาตกรที่ว่านั้นอาจจะเป็นเฟรดดี้แครกเกอร์ก็เป็นได้ อุ้ย มีเสียงน้ำด้วย ไป พวกเรารีบไปตรวจสอบความจริงกันดีกว่านะ Be careful ระวังด้วย ระวังอะไรข้างหน้านี้มีอะไร อุ้ย โอ้ เปิดประตูต้อนรับเราอย่างดี ไปดูดีกว่า โอ้โหเวลา checkpoint map นี้ทีไรมันต้องมีเสียงหัวเราะ Run วิ่ง เขาบอกให้วิ่ง เอ้ย มาแล้ว อย่างน้อยเราก็ไม่ใช่อาสาสมัครคนเดียวที่มาตรวจสอบเรื่องนี้ เอาไงดีเนี่ย นั้นเราเตรียมวิ่งกันนะ เอ้ย เดี๋ยว โอ้ my god นี่ไงฆาตกรเฟรดดี้แคคเกอร์ โอ้ my god จุก จุก เอ้ย อ่า แกรู้ความจริงแล้วสินะนั้นตาย คือผมมาแบบไม่ให้เตรียมใจ วิ่งไปทางไหนเนี่ยโอ้นี่ไงมีประตู โอ้ เข้าได้แล้ว มีลูกอม เออ เกือบไปแล้ว รอดมาได้ อย่างน้อยเราก็ตายไปแล้วรอบหนึ่งอะ ฉันสะดุดพรมตาย อะไรนะครับ ทางข้างหน้านี้เหมือนเขาจะปูพรมที่ค่อนข้างจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เราต้องเดินดีๆนะ ถ้าเกิดว่าเราสะดุดไอ้พรมที่มันยู่ยี่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะหัวคว่ำตายได้ เขาเรียกว่าไงดี หัวแตกตาย โอเค มาผ่านตรงนี้แล้ว เราได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าฆาตกรที่หลบซ่อนอยู่ในแมนชั่นแห่งนี้ก็คือเฟรดดี้คูเกอร์จริงๆ ไม่ใช่เฟรดดี้คูเกอร์ ก็คือเฟรดดี้แครกเกอร์จริงๆ อ่า และแมนชั่นนี้ก็มีฆาตกรอยู่จริงๆ ฉะนั้นเรารีบออกไปจากที่นี่ และไปรายงานตำรวจดีกว่า ซึ่งไม่รู้ว่ากลับไปเนี่ยจะยังมีตำรวจเหลืออยู่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาต้อนรับผู้นำเสร็จหรือยัง โอ้โห ดูเหมือนว่าฆาตกรเนี่ยเขาจะวางกับดักเอาไว้เพื่อกันไม่ให้คนที่เข้ามาในแมนชั่นแห่งนี้เนี่ยหลบหนีไปได้ง่ายๆ เพราะว่าเราได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนะ ฉะนั้นฆาตกรคงจะไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ ตรงนี้มีมีที่ขุดหิน ข้างหน้านี้มีอะไรไหม ข้างหน้านี้มืดจังเลย ลูกศรชี้มาทางนี้ โอเค โอ้ รู้สึกว่า เอ่อ บ้านหลังนี้นี่น่าจะอยู่ใกล้ๆกับชั้นใต้ดิน หรือนี่คือชีสลาวา ไปดีกว่า ไม่ว่ามันจะคือชีสลาวาหรือไม่ แต่เรารู้สึกได้ถึงว่ามันร้อนมากๆแน่ๆอุ้ย เสียงอะไรอะเสียงเหมือน อ๋อ เสียงลาวา โอเค ไปปึ๊บ อ่ะ <laughs> มีคนจมชีสลาวา ไม่ต้องห่วงนะเธอเดี๋ยวเราจะไปรายงานเรื่องนี้ให้ตำรวจเองแล้วเราก็จะขอรับเงินรางวัลไปเองแล้วกันอือเรียบร้อยโอ้เราต้องตามหาลูกอมด้วยเนี่ยอืมไม่รู้กันนะว่าถ้าเราตามหาลูกอมครบสิทธิ์แล้วเราจะได้อะไร อืมจะว่าไปแมนชั่นนี้ก็ดูแปลกๆกันเนี่ยมันดูเป็นแมนชั่นที่แบบว่าเก่าๆโบราณโบราณดูแบบไม่ค่อยเข้ากับยุคสมัยเท่าไหร่เลยแถมมีแมลงสาบปลอมนอนตายอาจจะไม่ใช่แมลงสาบปลอมก็ได้อาจจะเป็นแมลงสาบที่โดนบี้แต่ว่าก่อนจะไปผมขอตรวจสอบก่อนว่ามันมีลูกอมอะไรแถวนี้ไหมอืมไม่น่ามีเราไปดีกว่าสวัสดีทำไมนายไม่ไปล่ะ
อือหือกลิ่นน้ำนี่มันเน่าเหลือเกินอ่ะฉันไม่ค่อยอยากจะเดินไปเท่าไหร่เลย
ไม่ว่ากลิ่นน้ำมันจะโอ้มันจะเน่าแค่ไหนฉันว่าน้ำมันอาจจะมีศพของผู้ที่สูญหายอยู่แถวนี้ก็เป็นได้นะเพราะว่ากลิ่นน้ำนี่มันเน่าชัดเจนแล้วเสียงอะไรข้างหน้าน่ะมีเสียงอะไรไม่รู้ข้างหน้าด้วยเอ้ยฉันเริ่มอ้าว <laughs> อ้าวมีคนจมน้ำโอ้โหเสียงอะไรไม่รู้ว่าเสียงคำรามแล้วตรงนี้มี มีคันโยก ปึ๊บอ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โหจอโยก โอเคข้างหน้านี้ดูไม่ปลอดภัยแน่ๆแหละเขาบอกว่าให้เราหาทางไปที่ประตูและตรงนี้มีลูกอมยำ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 โอ้ my god ตอนแรกมาสืบสวนกันประมาณ สิบยี่สิบ คนตอนนี้เหลือแค่เราคนเดียวเหรอเนี่ยไปลุย เฮ้ยเงี้ย เอ้ยจะบอกว่านี่คือวิญญาณที่โดนเฟรดดี้แครกเกอร์ฆ่างั้นเหรอแล้วประตูอยู่ไซเนี่ยเฮ้ยพาฉันกลับไปด้วยฉันอยากไปเจอญาติเออ เรียบร้อยโอ้ ชัดเจนแล้วนะครับว่าผู้ที่สูญหายนะครับหนึ่งในผู้ที่สูญหายนะครับตายไปแล้วหนึ่งคนเพราะว่ามีวิญญาณตามอาฆาตเธอควรจะไปตามอาฆาตเฟรดดี้นะไม่ควรมาตามอาฆาตเราหรือว่าที่เขาตามอาฆาตเราเพราะว่าเราทำให้ตำรวจซึ่งตำรวจอาจจะไปช่วยเขาไม่ทันทำให้เขาตายก็เป็นไปได้ ไป โอ้เสียงสงบลงแล้วแต่แดมแต่แดม ปึ๊บ อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะเป็นชั้นใต้ดินของแมนชั่นแห่งนี้ก็เป็นได้โอ้โหแต่มืดมากเลยอ่ะสงสัยที่น่าจะเป็นแมนชั่นร้างนะเพราะไม่ได้จ่ายค่าไฟมานานมืดเลยข้างหน้านี้เลเซอร์นี่คือเลเซอร์ระวังด้วยอือหือกะไม่ให้เราหนีง่ายๆจริงนะเนี่ยโอเคดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีเออเขาเรียกว่าผู้ที่เคยรอดเขาขุดเขาทำทางให้ไว้ให้เราแล้วปึ๊บ โอ้ my god
ดูเหมือนว่าเฟรดดี้แครกเกอร์จะติดสควิดเกมอย่างหนักเลยเนี่ยแม้กระทั่งทางหนีเขายังทำเหมือนในซีรีส์เลย
อะไรอย่างน้อยนะครับสำหรับใครที่เล่น Squid Game ไม่มาถึงด่านนี้ก็ก็สามารถเล่นได้นะถ้าคุณเล่นแบบนี้อ่ะ โอ้ยมาถึงก็ดวงซวยเลย โอ้โหโอ้โอเคนี่แล้วก็โอ้
หรือว่ากระจกมันไม่แข็งแรงแต่แล้วเราเหยียบได้อ่ะฮึบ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 เออโอ้โห พอกระจกแตกปุ๊บเราโดนบาดตายช่างเป็นการหนีออกจากฮึบเอ้าเราจะโอ้ ตายอีกแล้วว่าแต่เพื่อนเพื่อนนายรออะไรเนี่ยนายไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันดูลาดราวแถวๆนี้ไว้ให้โอเคนายรีบๆตามมาแล้วกันนะถ้าไม่อยากจะเป็นหนึ่งในผู้สูญหายหรือกลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่นี่ คือเราเหยียบมันทุกแผ่นมันก็แตกมันทุกแผ่นเลยนะเนี่ย มันต้องมีสักแผ่นที่เราจะไม่เหยียบแล้วมันจะแตก แน่นอน ผมควรไปทำบุญก่อนมารับคดีนี้เนี่ยตามฉันมา Here we go เฮ้ยปึ๊บโอเคแผ่นนี้ไม่ใช่อันต้องเป็นแผ่นข้างหน้านี้ต้องใช่แล้วแหละนะเราควรจะดวงดีบ้างแล้วแหละ ปึ๊บเออแผ่นนี้แผ่นนี้อ่ะนายไปนายไปเฮ้ยเอ้ยแผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนี้ได้เหลือสองแผ่นสุดท้ายแล้วเพื่อนอืมนายไปก่อนเลยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวฉันจะดูต้นทางไปให้ที่บอกจะคอยดูต้นทางแม่คือนายคือจะปล่อยให้เราไปกระโดดก่อนใช่ไหมเนี่ยเพื่อนนี่มันไม่ใช่สควิดเกมเกมเอาตัวรอดนะเราต้องรีบไปรายงานตำรวจ ไป โอเคสุดท้ายเออ โอ้ my god เดี๋ยวฉันไปแจ้งตำรวจให้แทนแทนนะ
A few moments later.
โอเคตามเรามาตามเรามาคุณผู้หญิงตามเรามาแผ่นไหนว่าอันนี้แผ่นนี้นี้แล้วก็แผ่นนี้ แล้วก็แผ่นนี้ สุดท้ายกระโดดข้ามเลยอือกระโดดข้ามต้องสนใจแผ่นไปและไปต่อ อืมแม้กระทั่งที่นี่ยังมีเลเซอร์อะชืบ ปึ๊บผ่าน อุ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหหนังสือผีสิงนี่มันอะไรกันเนี่ยเฟรดดี้แคคเกอร์เขามี มีเวทมนต์ดำมีพลังคำสาปเหรอเออจะว่าไปเราก็ลืมเก็บลูกอมเลยเนี่ยแถวนี้มีลูกอมไหมครับนายอย่าเพิ่งสนใจลูกอมเลยเรารีบหาทางไปจากที่นี่ดีกว่าโอ้ มีรอยเลือดด้วยนั่นแสดงว่าผู้ที่เออแอบเข้ามาในนี้ไม่ใช่แอบไม่ว่าจะแอบเข้าหรือจงใจเข้าเขาก็ไม่รอดโอเคตรงนี้ปีนได้ตรงนี้ไม่มีอะไรเออนึกว่าจะมีลูกอมซ่อนอยู่ตอนนี้นะผมก็พยายามเออหาทางออกแล้วก็กระโดดหาลูกอม อืม นี่เราต้องทำอะไรเนี่ยโอ้แต่เสียงผีนี่ชัดมาอ้าวเขาบอกให้เราปิดไฟก่อนอ้าวแต่แต่เขา เฮ้ยเฮ้ยอะไรลอยโอ้ วิญญาณของคนที่ถูกถูกเฟรดดี้แคคเกอร์ฆ่าโหลอยเต็มเลยนะแสดงว่าแถวๆนี้ต้องมีศพอยู่อย่างมากมายเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีบันได เฮ้ยตรงนี้มีบันไดมีบันไดขึ้นไปทำอะไรนะ ผีทำอะไรเราไหมครับอย่าทำอะไรเราเลยนะปึ๊บอ่ะนี่ โอเคไฟดับแล้ว ปึ๊บอ้าวเราค้างกลางอากาศอืมอืมไม่แกล้งกันใช่ไหม โอเคไม่แกล้งไม่แกล้งไปในเมื่อเราทำงานตำรวจเราคงต้องสามัคคีกันถ้าเราโดดไปตรงนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ฉันโดดไปแล้ว อะโดดตามด้วยโอ้ my god อุ้ยเฟรดดี้มาแล้วไม่ตรงนี้มีลูกอมลูกอมสำคัญ อ้า อ้าวเขาวิ่งผ่านเฟรดดี้คูเกอร์ไปได้เอาละทางออกอยู่ไหนเพื่อนดีนะเฟรดดี้เขาเดินไม่เร็วน่าจะข้างหน้านี้แหละหวังว่าแถวนี้จะมีลูกอมเพิ่มอีกสักเม็ดหนึ่งนะนี่ไงท่อระบายน้ำไปแล้วเออเขาไม่ตามมาแล้ว เขาตัวใหญ่เกินเขาท่อนี้ไม่ได้ checkpoint โอ้ยอ้าว ตบอือหือกับดักโอเค มารูปแบบกับดักของฆาตกรคลาสสิกจริงๆเฮ้ยปั๊บ อืมเกือบแล้วหวังว่านะการสืบคดีในครั้งนี้น่าจะราบรื่นเขาบอกให้เรา swim ว่ายน้ำโอเค มีเก้าอันแล้วเก้าอันแล้วอีกอันเดียวเท่านั้นนี่เรามาสืบคดีหรือมาหาลูกอมเนี่ยเอ้ยนี่ไง เรียบร้อยสิบเม็ดแล้วนะครับ แล้วไปไงต่อทีนี้อ๋อข้างหน้านี้โอเค เฮ้ยเราน่าจะออกจากที่นี่ได้แล้วเนี่ย เอ้ยนี่ไงท่าน้ำพี่รอน้องอยู่ที่ท่าน้ำทุกวันอะไร ตายไม่ไปฉันไปก่อนแล้ว ฮะ ออกข้ามแม่น้ำกันมาแล้วตกใจตกใจอ้าวทำไมมันช่างง่ายได้อย่างนี้เนี่ยโอ้โหเป็นฆาตกรที่กระจอกมากเลยเราไปรีบไปรายงานตำรวจกันเถอะ
โอเคได้เลยเพื่อนโอ้โห เฮ้ยการตามสืบคดีในครั้งนี้นี่มันช่างง่ายดายเหลือเกิน
ฉันไปแล้วฉันไปสอนอก่อนแหละบ๊ายบาย เพื่อนเราไปสอนอแล้วว่ะงั้นเดี๋ยวเราตามไปที่หลังละกันนะ
โอเคสำหรับการสืบคดีในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ดูเหมือนว่าการสืบคดีในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะราบรื่นกันพอสมควรเลยนะครับดีนะที่มีคนแกล้งกันในวันนี้สรุปแล้วแล้วเราตามหาลูกอมสิบเม็ดนี้ไปทำไมโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็ซายโยนาระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
รีบไปแจ้งตำรวจที่สอนอก่อน